โอเคครับคุณผู้ชม ก็ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Pokemon Shiny Gold Sigma เวอร์ชันอีกแล้วนั่นเองนะ EP นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพา คุณผู้ชมไปจับเจ้าโปเกมอนในตำนานอีกหนึ่งตัว มันมีชื่อว่าคาปูบูลูลู โอเค กูมาถูกทางป่าวะเนี่ย ช่างมัน อ๋อ ตัน ตรงไหนวะ ลืมเหมือนกัน เราก็จำไม่ได้ ตรงนี้ป่าวะ เออ ถูกแล้ว มา เซฟ โอเค มา เจอกันหน่อย นิมเฟียออกมาดีกว่า มาทดสอบท่าคัดหน่อย ชัวไหวอุ้ย ฮิวว่ะ มีฮิวด้วยว่ะ คัด ไป ฮิวอีกแล้ว อ่ะ คัดไป คัดไป โอเค อ่ะ มา เกงก้า เกงก้า เอามาสลิปดิ โอ้ ไอ้ชี้เจอโซล่าบีม เกือบแล้ว เกือบตาย อ่ะ ติด อยู่ โอเค ฮิวกัน ชัตเตอร์บอลตายป่ะเนี่ย เออ ไม่ตายว่ะ มึงมาทีเนี้ย มา ยาวๆไป อย่าเพิ่งหลุดจากสลิปเลยหนุ่ม โอ้ หลุดแล้ว มันหลุดแล้วครับ มันหลุดแล้วก็จับใหม่สิวะ โอ้ ชิบหายแล้วโดนโซล่าบีม เฮ้ยลดนิดเดียว มึงละหลับอีก มา ทีนี้แหละจับยาวๆเพลินๆมา เอาดิ มา เอ้ย มันหลุดอีกแล้ว หลุดแล้วก็จับใหม่ดิ เฮ้ยจับไม่ได้ว่ะรอบเนี้ย โซลาร์บีมใส่ผมว่ะ ไม่ตาย มึงละกูไม่ตายมึงละทีนี้ จับใหม่ จากนั้นก็ Hyper Potion กลับมา โอเค คาปูบูลูลู จงเป็นของข้าเสียเถิด หลุดแล้วเหรอมึงหลุดไปยังวะ จับไหม ไม่ติดมารอบเนี้ย โอ้ ฟักอยู่ ติดตอนที่มันเพิ่มเลือดเนี่ยนะมึงบ้าปะเนี่ย โอเคเอาใหม่ ไม่ตายเลือดน้อยกว่าเดิมด้วยมึงละทีนี้เสร็จกู ยังมันยังไม่หลุดปล่อยไปเรื่อยๆยัง หลุดแล้วมันหลุดแล้ว มันหลุดแล้วครับ หลุดแล้วก็จับใหม่ดิวะ ไม่ได้วะรอบเนี้ยอีกรอบโซลาบีม อือหืออือหือ อือหือ เกือบมีแววเดี้ยงแล้วกู ฮิวฮิวฮิว โอเค กลับมา มึงมาจับต่อ ชึบ โอ้โห ยังอีกโลว่ะ โอ้ หลุดอีกแล้ว จับอีก ไม่ติด โอ้โหโซลาบีมอีกแล้ว รอบนี้เหลือ6เลย มากูจับได้เหมือนเดิม โอเค เอาตะบอไปเลยกูไม่สนละ เอ้าได้แล้วเว้ย ไอ้ โอ้ my god ได้มาแล้วครับผมคาปูบูลูลูนั่นเองนะ โอเค โอเค เอาซะกูเหนื่อยเลย ไม่ทำให้กูผิดหวังจริงๆมึงนี่ เฮ้ยติดอะไรวะเนี่ย โอเค มา ตายไป EP น้อยใช่ไหม โอเค ใช้ Max Repel ไป Max Repel ฉีดเข้าไป โอเค โอเค นี่ไงนี่ไง โอ้ ธาตุพืชแล้วก็ fairy นั่นเองนะ โอเค อู้ stat ถือว่าแรงอยู่นะ ใช้ได้เลย แต่ว่า speed ค่อนข้างน้อย ส่วนท่านี่ก็มี โอ้โหได้อยู่ ก็ถือว่าไม่เลวนะสำหรับตัวนี้ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็แค่นี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม